สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี elephant Thailand ครับ วันนี้มาเยี่ยมสวนคุณพ่อครับ คุณพ่อมาทำงานอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขา อันนี้ก็ปิดมา เป็นปีแล้วครับ เป็นปีเหมือนกันครับ ดูช้างที่นี่ก็คือช้างที่ตกงานเหมือนกันครับ อันนี้คุณพ่อตอนคุณพ่อดูแลแม่คำสร้อยครับ อากาศเย็นๆครับช่วงนี้ คุณพ่อดูแลแม่คำสร้อยครับ แล้วก็มากินข้าวกับพ่อครับ วันไหนว่างๆนี่สับปะรดที่ไปตัดมาเมื่อเช้าครับ คุณพ่อ <coughs> ครับดูเลย แม่คำสร้อยก็อ้วนครับแม่คำสร้อยเสียงเสียงก่อน แม่คำสร้อยเสียง เย้ คือเสียงครับเสียง นี่ครับแม่คำสร้อยอยู่กับเรามา20 กว่าปีแล้วครับ เพิ่งจะเจอวิกฤตครั้งนี้แม่คำสร้อย อ้วนขึ้นเยอะเลยครับดูครับอาหารการกินดี แต่ว่าควาน ก็ตามมีตามเกิดครับ วันนี้ทำ กับข้าว ห่อหมก ไอหัวปลีครับทำกับพ่อสองคน พ่อเป็นคนปรุงผมเป็นคนห่อ <laughs> ทำไปลองทำดูครับ ต้องเอาตัวรอดเนี่ยช่วงนี้ ต่างคนต่างเจอวิกฤตเหมือนกันครับ มากินข้าวกับครอบครัวพอมีกำลังใจทำงาน นี่ครับ นี่คือช้างตกงานทั้งนั้น ครับ <coughs> นี่ชื่อ แม่บัวทอง ครับผม เจ้าของเขาก็จะปลูกผักครับปลูกผักไว้กิน เนี่ยครับผักกำลังสวยเลยครับ ผักไว้กิน ช่วงนี้ลำบากครับก็ต้องปลูกผักปลูก อะไรไปกินครับ เพราะว่า เงินจะซื้อก็ไม่ค่อยมี ครับผม <coughs> เดินดูเรื่อยๆ ครับ แม่บัวทองครับ แม่บัวทองตาไม่ค่อยดีครับ ตาเสียข้างหนึ่งครับผม แม่บัวทอง นี่ครับเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวจะเดินตรงนี้ครับ แขกจะเดินตรงนี้นี่วันหนึ่งก็ หลายรอบอยู่ครับวันหนึ่งได้ประมาณ 20-30 รอบได้แต่ตอนนี้ดูสภาพครับ เงียบเหงาแล้วก็ ผุพัง ไปตามกาลเวลา ครับ นี่ครับเป็นอาหารช้าง ครับที่พี่ๆควานเขาเตรียมไว้ ไม่ให้ช้างอดนะครับถึงว่าไม่มีลูกค้าแต่ว่าก็ดูแลช้างดีอยู่ครับ ครับผมก็ มาเยี่ยมเป็นกำลังใจให้กันครับผม วันนี้เดินมา เยี่ยมช้างดูแม่คำสร้อย อันนี้ ชื่ออะไรไม่ทราบนะครับ เนี่ยอ้วนดีครับ ควานดูแลดีมากครับเนี่ยมีหญ้ามีอะไรช้างที่นี่อ้วนทุกตัวครับ ผมเคยถาม พ่อว่าพ่ออยากกลับบ้านไหม พ่อแกว่ากลับแล้วช้างเราอาหารการกินไม่พอแกว่า ก็เลยก็ทนอยู่งี้ไปก่อนมันสักวันมันก็คงจะ มีลูกค้ามั้งครับ บรรยากาศเย็นๆครับ มาเยี่ยมชมช้าง ผมก็มาเกือบทุกวันแหละครับมากินข้าวกับพ่อมากินข้าวกับครอบครัว นะครับ แม่คำวงครับ แม่บัวทอง อ้วนครับอ้วน อ้วนทุกเชือกครับ น้องมักมีอยู่คอกครับเย็นๆก็จะกลับไป ให้ย่าเขา คุณแม่แล้วก็เจทับทิมครับ เป็นแม่คำสร้อยครับ อันนี้คุณพ่อดูแล อ้วนมากครับ แม่สร้อยเสีย เสียกัน เสีย เสียกัน เสีย <laughs> เสียงเหมือนไม่อยากจะเสียงครับแม่คำสร้อย อ้าวกิน เมื่อเช้าก็ผมก็ไปเอากับพ่อครับเนี่ยคนละคันไปช่วยแกตัด สับปะรด ครับช่วงเย็นๆแล้วก็เงียบเหงาครับเมื่อก่อนจะคลึกครื้น ครับ หวังว่าสักวันก็คงจะมี ลูกค้า ให้กำลังใจตัวเองไปก่อนครับ <laughs> ฝากแม่แม่ FC มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวช้างด้วยก็ได้ครับ เนี่ยครับ นี่ครับช้างยังอยู่นู่น 2-3 เชือก ยังอยู่พัทยาเยอะครับช้างยังอยู่ที่พัทยาหลายเชือกอยู่ เนี่ยครับ นี่ครับ ช้างบรรยากาศ เมืองพัทยาครับเงียบเหงา <laughs> เนี่ยครับคือ คุณยายบุญช่วยครับ ควานแก อายุ60กว่าแล้วแกยังดูแลสองเชือกครับให้ลูกชายกลับ บ้านไปหาทำงานครับไปหารับจ้างทำงาน ครับแกมีสองเชือกอยู่ที่เดียวกันครับ เนี่ยแม่เนี่ยหางเปื่อยครับ ของแกครับมันช่วยช้างจะอายุ เยอะหน่อยแล้วครับมีอายุหน่อยหนึ่ง เนี่ยครับอีกเชือกหนึ่ง ของคุณตา อายุ60กว่าแล้วครับ เนี่ยครับแกไปตัดสับปะรดเมื่อเช้าก็ไปตัดช่วยแก ช่วยกันพึ่งพาอาศัยกันครับเพราะว่าต่างคนต่างลำบาก เนี่ยครับของแกแกก็ดูแลของแกมีทั้งสับปะรดมีทั้ง หญ้าให้กิน แกก็ <coughs> แกก็เตรียมหญ้าไว้ แล้วก็ปลูกหญ้าปลูกผักไว้กิน เนี่ยครับคุณพ่อ ก็ทำแปลงผักไว้ แล้วปลูกถั่วครับ